กับการยิงปืนให้กับเราได้รับทราบกัน ไปพบกับครูวิเชียรกันเลยครับ
สวัสดีครับผมดาบตำรวจวิเชียรคงทองไพศาล เจ้าที่ประจำสนามยิงปืนวังกานนท์ชมรมกีฬายิงปืนกองปราบปราม อันนี้ผมปรับแต่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะทำการทดสอบว่า หลังจากที่เราปรับแต่งเนี่ยสามารถยิงได้ไหม
สวัสดีครับ วันนี้ที่โชคชัยศรีพาท่านผู้ชมมาพบกับความมันที่ร้านซีนผับ ที่นี่เขาจะมีความมันระดับไหนเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ ตามเลยครับ
ครั้งใหม่ซีนผับนะครับแหมวันนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดี เป็นความสนุกครึกครื้น แล้วเวลาที่เปิดงานเนี่ยนะครับ ก็จะมีผู้คนมามากหน้าหลายตาดอกไม้เยอะแยะมาก
มาเที่ยวร้านก็วัน grand opening นะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้ค่ะ นี่วายก็ฝากแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็
เป็นยังไงบ้างครับ ความมันที่ซีนผับ ถ้าเพื่อนๆอยากมาสนุกสินค้าในร้านกัน ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราสามคนพี่น้องสินเจริญเอ้ยไม่ใช่ฮะ <laughs> ผมต๋องฮะ
กิฟครับ กิฟครับ
อ๋อใช่ครับใช่
ชัยอะไรฮะชัยบดินทร์ไม่ใช่ ฮะเราสามคนรวมกันออกอัลบั้มนะฮะเอ้ยไม่ใช่ฮะเปิดร้านฮะ
เอ้ย
เปิดร้านเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วนะฮะ
เราเป็น นี่เพียบเลยครับ
ไม่ใช่ฮะ
Popular นะฮะ Popular
ป๊อปปูล่าเอ๊ะสมกรได้ยินไม่ได้ยินใช่ไหมป๊อปปูล่าฮะเป็นร้านขายของเก่าของ antique ของมือสอง
ทั่วไปครับ
รวมทุกอย่างอยู่ในร้านนี้ฮะ รับรองฮะเจ๋งยังไงลองตามผมเข้าไปชมหน่อยไหมครับ ไปครับ เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะฮะ อันนี้เป็นของเก่าเก่ามากฮะ อันนี้ได้มาจาก โบเบ้ฮะ เป็นหุ่นโชว์เสื้อผ้า เขาสามารถเปลี่ยนชุดได้ตลอดฮะเดี๋ยวลองดูเปลี่ยนชุดได้เรื่อยๆหลายชุดนะ นี่ค่อยๆปลดกระดุม นะฮะจะได้ เป็นหุ่นโชว์เสื้อผ้า เฮ้ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เจ้าของร้านฮะเจ้าของร้านแหมมุกเยอะฮะ
เนี้ยโคมไฟนี้ก็ดูสวยดีแล้วแถมมีรองเท้าดีด้วยหนึ่งคู่อะไรอย่างเงี้ย
สวยด้วยถูกด้วยค่ะ
ค่ะ
สวยด้วยถูกด้วยค่ะ
แล้วก็เจ้าของร้านก็ดูเป็นกันเองอะไรเงี้ยแล้วก็เผอิญอยู่แถวๆบ้านนะคะก็เลยมาที่นี่กันนะคะ